ผัดเผ็ดปลาไหลลุงโย วันนี้ลุงโยมาท่านผู้ชม มาดูลุงโยผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาเครื่องผัดลงมาผัด เครื่องผัดก็มีพริก พริกลุงโยใช้ทั้งพริกแห้งพริกสดนะครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกไทยดำลงโขลกรวมกัน เอาลงมาผัดให้หอมนะครับ นี่ครับ ผัดให้หอมเสร็จแล้วก็เอาปลาไหลลง ปลาไหลลุงโยทอดไว้แล้วนะครับ ทอดพอให้สุกนะครับ นี่ครับ พอเครื่องหอมก็เอาปลาไหลลงผัดครับ ผัดคลุกเคล้านิดหน่อยก็ปรุงรสชาติ รสชาติก็ธรรมดาแบบชาวบ้านเขาผัดกันนี่แหละครับ ก็มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วขาว พวกนี้แหละครับ อ้าว น้ำล้างครก ก็จะอร่อยก็ตรงนี้แหละครับ น้ำล้างครกนี่แหละครับ ขาดไม่ได้เลย <laughs> ก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ผัดหน่อย หอมฉุยเลยครับ ผัดเผ็ดปลาไหลเนี่ย ทำกับแกล้มเนี่ยก็ดีนะครับ กับข้าวนี่ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ นี่ก็ใส่ วันนี้ไม่มีชูรสก็เลยใส่รสดีลงหน่อย สัก 1 ช้อนชา น้ำมันหอย แล้วแต่ชอบครับ ใส่มากก็อร่อยมาก ใส่น้อยก็อร่อยน้อย <laughs> ซีอิ๊วขาวลงไปก็ชิมดูครับ ถ้าไม่นัวยังไงก็เพิ่มน้ำปลาได้นะครับ รสจัดจ้านครับ พวกนี้ผัดเผ็ดปลาไหลเครื่องผัดต้องเยอะนะครับ อร่อยแล้ว ลุงโยว่าชิมดูแล้วอร่อยแล้ว นี่ก็เอาผักลง ผักก็มีต้นหอม มีต้นหอมขึ้นฉ่าย ใบมะกรูด มะเขือพวง พริกไทยอ่อน มีอะไรก็ใส่ลงไป ใส่ได้หมดแล้วครับ มีพริกหยวกครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ลองทำทานดูนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลลุงโยสูตรนี้อร่อย ใส่ผักเยอะๆนี่ครับ รสชาติดีมากเลย กินกับข้าวก็อร่อย กินกับแกล้มก็ยิ่งดี <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ